โอเคนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยกับ Mie TV ด้วยนะจ๊ะ โอเค วันนี้ผมก็มีมิวเถื่อนมาแนะนำเช่นเคยนะครับ เซิร์ฟนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟของเวียดนามนะครับ โอเค ก็ใหม่ล่าสุด 2017 เลยทีเดียว โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูข้างในกันเลย
Better DJ bring it back. Gotta DJ, dirty, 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 DJ, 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 DJ.
Pick up the pace and turn up the
โอเคครับ ข้างในก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นเซิร์ฟนะครับ ก็มีอยู่ 3 เซิร์ฟนะครับ โอเค เราไปสมัครกันก่อน กดสีส้มเหมือนเดิมครับ ก็มีรหัสอะไร เราก็ใส่แต่ password น่าจะง่ายนะครับผมว่า ไงครับ ง่ายเวอร์ เอาเซิร์ฟใหม่ล่าสุดไปเลย จัดไปชุดใหญ่ เข้าได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ครับ ลองเซิร์ฟอื่น โอ้ เซิร์ฟอื่นครับ จัดไป นักดาบมา 3 อาชีพนะครับ จัดไปครับ หรือว่ามันอัปเดตมาจากเซิร์ฟ 66 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ลองมาดูพร้อมกันครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค มันแจกอะไรบ้างเอ่ย ก็ประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะของน้อยจังเลย เป็น V10 ครับ ของน้อยมากครับ เฮ้ย แต่เพชรมีขายครับ โอ้ น่าสนใจครับ น่าสนใจ น่าสนใจครับ ผมชอบ V12 นั่นแหละครับ เราซื้อใหม่ได้ โอ้ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับ เนี่ย มีขาย ซื้อแม่งหมดเลย <laughs> โอ้โห จัดเต็มชุดใหญ่ครับ <laughs> ดูผมซื้อครับ ไม่มีหมด เอ้า อ๋อ มันตัน ผมไปกดหมดมันก็ตัน มันตันที่ 2 ล้าน 2,000 ล้านครับ มันก็กลับมา 9 ใหม่ โอ้ มันเลยอยู่กับที่ โอเค เราต้องหาวิธีกดที่แบบพอดีนะ อันนี้ผมกดมั่วไปเฉยๆ มันตันที่อะไรไม่รู้นะจ๊ะ โอเค เมื่อเราได้เพชรไม่ล็อกมาแล้ว เราก็ซื้อเพชรล็อกต่อ <laughs> แหมเย็ดเคครับ มันมากครับเซิร์ฟนี้ เพชรไม่จำกัด อ๋อ อันนี้มันจำกัดครับเพชรล็อก เราจะกดได้แค่วันละ 2-3 ครั้งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เมื่อกี้ 999 ประมาณ 4 ครั้งนะครับ วันละ 4 ครั้งนะเพชรล็อก โอเค ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าเพชรในล็อกเราซื้อไม่จำกัดอยู่แล้ว ต้องกลัว แล้วก็ขอจัด VIP ซะหน่อย โอ้ เยอะไป เอาใหม่ เอาใหม่ VIP เราเยอะไปครับ เอาสักแค่นี้ก็พอละ ผมว่า มันจะถึง V12 แหละ V11 โอ้ ไม่ถึง ไม่ถึง อีกนิดนึงครับ นิดนึง เราต้องให้ถึง V12 ไม่งั้นมันไม่แจ่ม อ๋อ อันนี้มันเป็นเพชรล็อก พลาดเลยผม <laughs> อู้ ตายครับ ไม่น่าเลย <laughs> ผมลืมดูมันเป็นเพชรล็อก โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ นี่เราซื้ออยู่นี่ <laughs> มันซื้ออยู่นี่ โอ้ย ผม อย่าไปหลงกลเหมือนผมนะครับ พื้นที่เหลือน้อยแล้วครับ ต้องขอเร็วๆหน่อย อันนี้ก็จำกัดครับ กดจำกัด เราไม่สามารถกดวันเดียวได้ โอเค เป็นเซิร์ฟที่น่าเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ดู ping ครับ ping 0 <laughs> มันมากครับเซิร์ฟนี้ ping ไม่ขยับเลย อ๋อ เพชรก็ไม่จำกัด VIP 12 อีก เรามาดูหินกัน ก็ standard นะครับ อันนี้เราซื้อได้ครับ ไม่ต้องกลัว โอ้ โอ้ เอาชุดอาวุธเราซื้ออยู่ตรงนี้ครับ โอ้ย อันนี้ก็เก็บอะไรแลกทั่วไป นี่ โอ้โห ของแน่นครับ ของแน่น อันนี้เป็นอะไร ใช้ได้อยู่ครับ จัดว่าเด็ดอยู่ ผมกลัวดูอันดับไม่ได้ ได้ครับ ใจดีอยู่ นี่เป็นอันดับ 1 นะครับ พลังเท่าไหร่เอง 5 ล้านนี่ครับ อันดับ 1 นี่อันดับ 2 นี่เป็นปีก 15 แล้วครับ ดาบสวยนะ ผมว่า โอเค แล้วก็ค่อยๆเล่นเอาครับ เดี๋ยวก็โหด เพราะว่าพลังมันไม่เวอร์ เป็นเซิร์ฟที่น่าเล่นเวอร์ครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ ใกล้จะถึง 3,000 แล้ว ต้องขอขอบคุณทุกๆยอดซับด้วยครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Bring it back, tell the DJ turn it up, let the DJ bring it back, tell the DJ turn it, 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 DJ turn it.